สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมา เที่ยวที่แม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้จะพาขึ้นไปที่พระธาตุดอยกองมูนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างเราตามไปดูเลยครับผม ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดดอยกองมูแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับตอนนี้ผมจอดรถอยู่ระหว่างทางนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ ต้องเดินบันไดขึ้นไปนิดนึงนะครับประมาณ84ขั้นนะครับแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวตรงกลางนี้ก่อนนะครับแต่ข้างบนนั้นวิวจะเห็นได้ชัดกว่านะครับ แต่ว่าอยากจะให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับนี่คือทางเดินที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ นะฮะ84ขั้นนะครับนี่ ตรงนี้ก็ มีหมาด้วยนะครับ กำลังพักผ่อนนะ อากาศก็จะเย็นๆนะครับดูหมาก็คือจะนอนตากแดดนะครับ นะถ้าอยู่ในร่มก็จะเย็นๆนะครับ นี่จะให้ดูวิวของ เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับนี่นะฮะ นี่ ตอนนี้ มีหมอกด้วยนะครับสวยมาก นะฮะตรงกลางที่เห็นเป็นน้ำนะคือหนองจองคำนะครับ รอบๆนั้นตอนเย็นก็จะมี ถนนคนเดินนะครับถนนคนเดิน รอบๆตอนนี้ช่วงหน้าหนาวนะคนจะเยอะนะครับ อันนี้ข้างล่างนี้นะครับที่เห็นเป็นบันไดนี้นะครับคือทางขึ้นนะครับจากถนนหลักขึ้นมาที่พระธาตุก็ตอนจะช่วงเป็นช่วงตอนเย็นๆนะครับแล้วก็ตอนเช้าก็จะมีคนขึ้นมาวิ่งตรงนี้นะครับ มาออกกำลังกายกันนะครับ แต่ผมยังไม่เคยขึ้นนะครับ ก็กะว่าสักรอบหนึ่งก็อยากจะมาออกกำลังกายตรงนี้นะครับ วิ่งขึ้นมานะครับ นี่ ครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนกันนะฮะขึ้นไปดูวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ เราจะเดินขึ้นบันไดกันนะครับ84ขั้นนะครับ ออกกำลังกายนะครับร่างกายได้แข็งแรง วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับมีเมฆเล็กน้อย ก่อนที่เราจะเดินขึ้นสุดนะครับเราลองหันหลังกลับไปดูนะครับว่า ข้างหลังเราจะเป็นยังไงนะฮะ ว้าว สวยมากเลยนะครับนี่ ตอนนี้สายแล้วนะครับ ช่วงเช้าๆก็ สวยกว่านี้นะครับแต่ว่าท้องฟ้าจะไม่ค่อยเปิดนะครับวันนี้ ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับนี่ บรรยากาศนะครับที่วัด ดอยกองมู จังหวัดแม่ฮ่องสอน เดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ นี่นะฮะวัดพระธาตุดอยกองมูนะอันนี้เป็นศิลปะแบบพม่านะครับ สีขาวคือความบริสุทธิ์นะครับสีขาว
ใส่จะย้อนแสงแน่
ตรงนี้ก็จะมี ระฆังนะครับให้เคาะด้วยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ วัดพระธาตุดอยกองมูนั้นสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2403 นะครับโดยนายจองตองสูนะครับและภรรยาได้สร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้นมานะครับฝั่งซ้ายมือนะครับเพื่อบรรจุ พระธาตุของพระโมคคัลลานะเถระซึ่งนำมาจากประเทศพม่านะครับ ส่วนพระธาตุเจดีย์องค์เล็กนะครับขวามือนะฮะสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2417 โดยพระยาสิงหนาราชาเจ้าเมืองแห่งแม่ฮ่องสอนคนแรกนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ วัดพระธาตุดอยกองมูนั้นเปิดให้บริการทุกวันนะครับให้ชมทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ใครที่อยากจะมาสักการะบูชามาขอพรที่วัดพระธาตุดอยกองมูก็มากันได้เลยนะครับนี่จะให้ตอนนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นป้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับชื่อว่ากาแฟชมเมืองนะมีภาษาพม่าด้วยนะครับ ภาษาเมียนมาก็น่าจะเป็นกาแฟชมเมืองครับผมอ่านไม่ออกนะครับนี่นะฮะ
พี่จะไปไหนคะเนี่ย
วันนี้ร้านกาแฟยังไม่เปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาแบบสมัยก่อนนะครับ
โอ้ตอนนี้อยู่ไกลเหลือเกินหลวงพี่
อันนี้ก็ หาไม่ค่อยได้แล้วนะครับนี่นะฮะ นี่บรรยากาศร้านกาแฟนะครับ ตอนนี้ไม่เปิดเดี๋ยวจะพาไปชมเมืองฝั่งนี้
เบาหวานเหรอ ก็เอาตัวเดียวหรือเดี่ยว ถ้าเดี่ยวก็เจียวกุหลาบอย่างเดียว
ชื่อกาแฟชมเมืองนะครับคนที่อยากมา กินกาแฟและชมวิวก็ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะ
โอ้มันหลายตัวโอ้โหต้องเกิดตำราหลวงพี่
วิวสวยมากนะครับนี่
มันไม่ใช่ยาต้มไงเป็นยาบด
เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆนะครับ
ผงอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นะฮะจารึกชื่อและก็คำอธิษฐาน ลงบนผ้าห่มเจดีย์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลและทำบุญตามศรัทธานะครับ ส่วนตรงนี้ก็ทำบุญตักบาตรเท่าอายุนะครับ เพื่ออายุที่ยืนยาวขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู วิวนะฮะ คือมีจุดชมวิวให้หลายจุดนะครับตรงนี้นะครับ เป็นวิวภูเขานะครับ นี่นะ นี่ ว้าวสวยมากนะครับทุกคนเห็นไหมฮะ นี่คือวิวที่วัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ นี่ ฝั่งโน้นนะครับจะเห็นนะครับหมอกที่แบบ อยู่ท่ามกลางระหว่างภูเขานะครับ นะ มีหมอกลอยขึ้นนะครับตรงนั้นเป็นหมอกนะครับไม่ใช่ควันนะฮะ ลักษณะก็จะเหมือนควัน ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ อากาศตอนนี้ไม่ร้อนเลยนะครับมีแดดแต่ว่าไม่ร้อนนะฮะ ตรงโน้นเห็นไหมภูเขาสลับซับซ้อนว้าวแล้วก็จะมี เมฆหมอกนะครับที่อยู่ระหว่างกลาง สวยงามมากนะครับ นี่เพลินเลยนะครับนั่ง ชิวๆนะครับ ใครที่อยากมาพักผ่อนนะครับก็แนะนำมานะครับช่วงนี้อากาศจะดีมากนะครับ นี่เป็นศิลปะแบบพม่านะครับหลังคาก็จะมีหลายชั้นนะครับดูนะฮะ จะมีหลังคาหลายชั้น ข้างในจะเป็นวิหารนะครับแต่วันนี้ไม่ ตอนนี้ไม่ ให้เข้าชมนะครับเพราะว่า เห็นติดป้ายว่าชำรุดนะครับ วัดพระธาตุดอยกองมูนะฮะ ได้วัดพัฒนาตัวอย่างด้วยนะครับในปีพ.ศ. 2515 นะครับกรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการนะครับ คือมาช่วงไหนก็บรรยากาศก็ดีนะครับสวยคนละแบบนะครับเหมือนตอนเช้าก็จะอีกแบบนึงตอนเย็นนะฮะอีกแบบนึงตอนเช้าก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะ ตอนเย็นก็พระอาทิตย์ตกจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะครับนี่ ไว้สวดนะครับทำกิจกรรมนะครับ สวยงามมากนะครับทุกคน อยากให้มาดูกันนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ขายของที่ระลึกนะครับขายของที่ระลึก ก็มีเลือกหลากหลายนะครับ มีเสื้อผ้าพื้นเมือง ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ 1864 โค้งนะฮะทุกคน นี่เป็นร้านโปสการ์ดนะครับนี่ เอกลักษณ์ของที่นี่ก็จะเป็นนี่นะฮะ1864 โค้งนะครับแม่ฮ่องสอน นะครับ นี่น่ารักมากครับ ใครอยากมาซื้อของที่ระลึกก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ หมอกสามฤดูกองมูเสียดฟ้าป่าเขียวขจีผู้คนดีประเพณีงามลือน้ำขินบัวตองนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้บัวตองกำลังสวยเลยนะครับถ้าอยากมากันก็ที่แม่คอนะครับ มาชมกันได้นะครับ นี่ก็มีร้านอาหารให้บริการนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกของวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับจะเป็นร้านกาแฟนะฮะก็มีมุม ให้ถ่ายรูปนะครับตรงนี้นี่นะครับ เราก็จะเห็นนะฮะ1095เป็นเส้นถนนนะครับ ถนนที่มาจาก ปายแม่ฮ่องสอนจะเป็น เส้น1095นะฮะ แล้วก็108คือแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่แม่เสรียงแม่ฮ่องสอน 1864 โค้งนะครับอันนี้บรรยากาศของ ร้านกาแฟนะครับที่ เป็นจุดชมวิวนะครับ นี่จะมีบริการรถเข็นด้วยนะครับ นี่นะ สำหรับคนแก่หรือว่าคนพิการนะครับ ตรงนี้ก็ใครที่อยากทำบุญนะครับ มีชุดดอกไม้บูชานะครับก็ มาตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะ
มันหมดหนาน้ำยาสีเขียวได้มันเยอะก็สีชมพูเอาวันไหน เดี๋ยวก็เป็นว่า
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับทุกคน เชิญชวนให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะฮะ พักผ่อนนะครับ อยู่ในเมืองใหญ่นั้นวุ่นวายนะครับอยู่ตรงนี้สบายใจนะฮะ มีความสุขอากาศก็เย็นสบายนะครับนี่ เรามาดูวิวตรงนี้กันอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามบินแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ แต่ส่วนมากคนที่มาตรงนี้ก็จะ นั่งรถมามากกว่านะครับก็มีบ้างนะครับที่ นั่งเครื่องบินมานะครับ เพราะว่าระหว่างทางนะมีที่ให้แวะ หลายที่เลยนะฮะ อย่างเช่นจ่าโบนะครับถ้ำลอด ปายนะครับนี่ ตีระฆังเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เราจะลองกันสักนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันแล้วนะครับ เราจะเดินหลังจากที่เราเดินขึ้นเสร็จเราก็เดินลงกันนะฮะ ขึ้นแล้วก็ลง ขอบคุณมากๆนะครับผม ที่คอยติดตามกันนะครับ EP ต่อไปนั้นผมจะพาไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศดีๆนะฮะสถานที่สวยๆนะครับของหลายๆที่มาให้ชมกันนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปครับผมขอบคุณครับ